สวัสดีตอนเช้าจ้า เบิ่งยายดอนเลาเฮ็ดอิหยัง ดูแปลงผัก ดูพ่อใหญ่ดอนทำอะไรนะคะทุกคน รู้สึกว่า น้ำสิบ่ไหล แม่นบ่พ่อใหญ่ดอน น้ำจะบ่ไหลติ เฮ็ดแล้วเอาเข้าได้บ่ล่ะ
บ่
หึ
บ่เอาเข้าบ่ได้
ทำไมไม่ปิดน้ำ ซ่อมประปาค่ะทุกคน คือรู้ว่ามันตัน
เดาเอา
ช่าง ช่างประปาในบ้าน สร้างในบ้าน
เครื่องมือบ่มีสิหาซื้อเครื่องมือเอาเอง ยามสิใช้เจ้าของ ตัวใหญ่โพด อาคิม
คีมบอดนี่ดิ
บ่มีตัวน้อย ใช้บ่ได้
น้ำไม่ไหลนะคะทุกคน น้ำไหลเบามาก
หรือเป็นที่ต้นขั้วเขาก็ไม่รู้
ยังว่าเป็นที่ต้นขั้วเขา ไอ้หนุ่ยก็บ่อันนี้เจ้าสิมางัดแงะหยัง เจ้าคือบ่ย่างไปเปิดเบิ่งก่อน อืม ซ่อมประปา ซ่อมได้บ่บุ ไป ไปเบิ่งกัน โอ้ ต้นมะม่วงตรงนี้เอาออกแล้วโล่งมาก หาหยังมาปลูกแทนเนาะบัดนี้เนาะ บ้านเสร็จแล้วเด้อทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเราเปิดประตูไหม บ้านเราเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราเปิดประตูออก พี่ดอนจะต้องเปิดทุกมื้อเด้ประตูบ่แม่นปิดไว้เด้ เป็น เคยเปิดอยู่ มันก็ต้องเอาขึ้นไง เอ๊ะ มันก็แค่ขึ้นยากเฉยๆ
ติดสี
เออ เราเปิดประตูรั้วรับทรัพย์กันก่อนทุกคน ไปเลยจ้า ประตูเรือนเสร็จแล้ว หือ เหี่ยวหมดต้นไม้ ร้อนหลาย ดอกพงดอกพุดเหี่ยวหมด บรรยากาศรอบบ้านของคุณยายกับเขยหล่า อืม ไม่รู้น้ำไหลหรือเปล่า แต่ปลูกต้นไม้ไว้เยอะอยู่นะคะทุกคน ไม่รู้ว่ายามใดสิได้กิน นี่เป็นลิ้นจี่นะคะ ทำไมใบมันจะตายแล้วไม่รู้เนาะ อันนี้บักไฟ ใบแห้งเหี่ยวแล้ว อันนี้บักกอกน้ำ นี่ ได้กินอยู่ได้จ้ะสุปีได้กินนี่หน่วยมัน เฮ้ย ปีนี้น่าจะดกนะ เอาฮอร์โมนมาฉีด บักกอกน้ำ บักกอกน้ำ พี่น้อง ต้นน้อยๆได้กินอยู่ได้นี่ คุณพญาดอนเราหดน้ำอยู่ อันนี้ส้มโอ ทับทิมก็เป็น ทับทิมปกติลูกดกมาก จะให้ดู น่าอยู่ป่ะทุกคน ดูต้นอันนี้ด้วยอ่ะ กอกน้ำกำลังเป็นลูก นี่แหละจ้ะ ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนนะคะ กำแพงนี้ก็ได้มาจาก YouTube นะเด้อจ้ะเด้อทุกคน ฮะ นี่หยัง
พ่อใหญ่เอาจนหมดเราบ่ได้จังเราจังทำ
เออ <laughs>
เราเอาบ่ถึง
ยายตาหนาอยู่ ยายเบียร์แล้ว
เสียเพราะผมจัดนะ
แล้วเสีย พุ่นพ่อใหญ่เก็บบักม่วงไปบ่มเบิดพี่น้องแต่ว่าอ่อนบ่แก่ พุ่นน่ะ ผู้เฒ่าเนาะ ปีนขึ้นไปเก็บเอาหมด นี่แหละค่ะบรรยากาศรอบบ้านไม่มีอะไรให้ดูอัปเดต บ้านให้ดู ต้นไม้ก็แห้งเบิดพี่น้องผักตายเบิดเลยร้อนหลาย เราจะเก็บพื้นที่เพราะว่ามันรกเพิ่งทำรั้วบ้านเสร็จนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม กดไลค์กดแชร์ช่องยายอำภานะคะ เดี๋ยวเราไป ตำน้ำพริกหนุ่มกัน เดี๋ยวเบิ่งถ่านแล้วติดไปเราสิเอาปลาทูมาย่างแล้ว นี่ติดแล้ว ถ่านสวยๆ ย่างน้ำพริกหนุ่มแล้วก็น้ำพริกปลาทูกันเลย ขอบคุณที่ติดตามนะจ้า ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามนะคะ ขอบคุณกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทุกคน